ใครมาหาน้องเชลโล
เอาก็บ่ให้น้องลงน้ำเนี่ย
<laughs> ใครมาหาน้องเชลโล เบอร์
ไอซิโล
น้องนัดกับหมาตัวนี้เอ้าปากเป็นหยัง
น่ามากินแบบข้าวมากินมาหดขาไหม
เตี้ยอ๋อคือมีบักหวดค่ะ
ขางอมแงม กูพาไปเก็บบักหดขากับอัน
โอ้ยคือดีแท้
ผักเกษตร
โอ้ยเมื่อหลังชวนไอ้น้องเชลโลไปเลยอันไปเก็บน้ำเนี่ยเด้อหลายบ่บักหวดค่ะ
โอ้ยได้เลยผักเกษตรไปให้หมู เอาเล่นไปอย่าง
นั่น ไปซื้อมาบ้างไหนเนี่ย
ไปกินได้ไหม
อืม
อืม อืม
อันเดี๋ยวเอาเลย
แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ครับ
อร่อยบ่
อร่อยบ่ครับ
อร่อย สิม่วนเนาะ มันมีหมู่เล่นไง
ซิมอนเล่น
อืม
สวัสดีค่ะ
อ๋อ ถ่ายแล้วบ่นี่
ถ่ายแล้ว <laughs> แอบถ่าย
มาแอบถ่าย
เอาเพื่อนมาเล่นน้ำเนาะค่ะ แต่ว่าเอิ้นแล้วว่าเอื้อยเนาะ เอิ้นว่าเอื้อยเพราะว่ามันเป็นเอื้อย เอื้อยปีหนึ่ง เพื่อนเพื่อนบ้าน เอิ้นว่าเพื่อนบ้านเนาะมันอยู่อีกหมู่หมู่บ้านหนึ่ง น้องนัดอุตส่าห์มาหาเนาะยำบักม่วงสู้น้องนัดกินกับน้องกัน
ไปซ้ำ
ไปซ้ำไปใส่เนาะโอ้โอ้เห็นแสงอันนั้นพาน้องมาเล่นเถอะลูก แต่สิเปิดพัดลมให้ มาเร็ว
บ่มีให้เห็นดอก
<laughs> มีน้องไม่เห็นตัว
แฮ่งมีลูกแล้วแฮ่งบ่มีไปใหญ่
น้องกันมาเล่นน้ำจ้ามือเนี่ย มาเล่นน้ำมันน้องเชโลเนาะ พี่กันกับแม่แหวน
ยายเอามือไป
ฮะ
ถ้าบังแม่ลูก
เออเอาข้างนั้นก็ได้เอาเป็นหยัง
เอายกยก
ได้เบิด
ว่ะ
อืม
ไปสำรวจตัวมักสำรวจ
เห็นปะ
อืมนี่มาสมักสำรวจ
สำรวจจ้ะ
ไปคนเอาหยังมาเล่นบ่
กินยำบักม่วงกัน
เรากำลังกินยำมะม่วงแล้วที่นี่เด็กน้อยกำลังสิปั่นโอลาฟ
โอ้คือว่ามันเสียงของของเขา นี่เดี๋ยวเห็ดยำ
หน่อยเนาะ
อืมใส่สิมันมันแบบว่าต้นติดกันเนาะ
อืม
แล้วว่ามันแล้วน้องไม้จงมากินสุกก็สั่น
เป็นแซ่บ
เนี่ย
แก้วขมิ้นก็บ่สู้น้ำดอกไม้เนาะยามสุกนะ
บ่สู้เลยคันคันยำอะ แต่ว่าอันมันสิมีอันนั้น
อืม
แก้วขมิ้นอันที่ยังบ่ทันได้เหลืองแซ่บกินสมแซ่บคือจังหมกม่วงแก้วเลยจ้า
บ่ซีเรียส
บ่ซีเรียส
แม่น
บ่ซีเรียส
ก็บ่ซีเรียส
แม่นค่ะ
สบายสบายไม่อ่ะยำเนาะค่ะยำยำยำกินก่อน
อือฮึบ่
ดูสิเฮ็ดน้ำยำก่อน แบบใดแซ่บ
เอาบ่เอาลงไปเลย ลงไปคือกันน่ะ
แบบใดแซ่บ จงให้เด็กน้อยนำ
อืม
พอบ่สนิทเพิ่นเด็กน้อย
เอา
เฮ็ดช่วยกันนะคะเนาะอันบานนิดๆค่ะอืม
อ่า อิหยัง โอ้ ผงชูรส
ปรุงให้เด็กน้อยไปนำเลยหลับตาเด้อ
ออกเนี่ยค่ะเป็นโลทำทำหัว
เค็มเป็นบ่เนาะ
เป็นหยังน้ำปลาแดกเราก็มีอยู่
มื้อนึง มื้อนึงเออลืม
ไป
ว้ายมีแต่สิใส่น้ำปลา
เอาไปพวกนี้บ้า
มีแต่สิใส่น้ำปลาจนสิเค็มอ้อ
น้องเอามาแล้วบ่ อืม จากกันเราจั่งเติมก็ได้ดอก
โอ้ย เมน อี ฮะ ทำที เจ้านั่นแหละพ่อใหญ่
อืม ยามมื้อแลงเนาะ
เจ้านั่นแหละพ่อใหญ่ทำแป้
คันมันคือซาเล้งเลย <laughs> ขี่เลาะ
แต่ที่กลับบ้านวะเนี่ยโดนแล้วเด้เนี่ย
โอ้ยหอมปลาแดกเนี่ย
หลับพ่อใหญ่ทำแป้
เพิ่นเป็นแม่ค้าเพิ่นคือเด้
โอเคค่ะ
อืม
ค่ะกับก๋วยเตี๋ยวด้วยล่ะ
เจ้านั่นแหละ
แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนั่นเด้จื่อบ่ได้บ่
เจ้านั่นแหละพ่อใหญ่
แม่ค้าอั่นมาเด้อกินเตี๋ยวนั่นเด้
เจ้านั่นแหละพ่อใหญ่โอลาบ เจ้านั่นแหละพ่อใหญ่โตดำ
เอาเด็กๆกินบ่นี่ เด็กๆกินบ่นี่
เด็กๆเอาสงใส่น้ำปลากับน้ำตาลมั้งปลาร้าใส่บ่คะหรือต้องการอยากย้ำเองเพิ่นว่าเออเพิ่นว่าเพิ่นสิย้ำเอง
น้องกันยังไม่เอง เอาใส่ลูกอะ เดี๋ยวซ่อนไป
นี่ล่ะย้ำ
เดี๋ยวซ่อนเดี๋ยวเชลโล
หมูน้องเชโล
อยากออกจากคลิปเนี่ยเว้ย
เชลโล
เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้
ใช่ได้บ่
เอามา ทำนี่แหละ
อีล่ะย้ำเองได้บ่ลูก
เอาสองอันนั้นเอาสองอันขวนกันขึ้นนะสิ
แล้วทำไมน้องไม่เอานมมาให้ล่ะเนี่ย
ใส่อีก
มาเร็ว นี่ละวิธีการใส่สิน
ถูกต้องจะทางหัวทางตีน
แม่
จ้า
เจโร่อยากกินนมเปรี้ยว
เชโลอยากกินนมเปรี้ยวกินติล่ะอยู่ใส่ล่ะ
เอาไป
โอ้โอ้เอาแบ่งแบ่งแบ่งกับน้องให้น้องกินน้ำเครื่องนึงเด้อน้องกิน ท่านเชโลมีน้องเชโลก็ต้องแก้ซี่ละลูกแบ่งให้น้องกินน้ำคนละครึ่ง
อยากมีน้องวะ
อยากวะอย่างนี้ก็ต้องพูดจะเสียสละ เพิ่นคือเว้าซุมื้อเนาะอยากมีน้อง
อยากมีน้องติ บอกพ่อไหน
ยิ้มไป แม่มูเวียนเนี่ยเห็นเบิดแล้วต้องไอโฟนน่ะ เอา <laughs> สินงุบแล้วกิน เอาได้จ้า ยำมะม่วงแซ่บๆจ้ะ
ไข่กุ้งนะ
เป็นแห้ง
ปลาแห้ง
อืม มะม่วงสมดีอ่ะ น้องกันกินบ่ก็สิบ่กินดอกนะยำแล้วเพิ่นบ่กิน
อืม อยากเฮ็ดซื่อๆ
ห่วงเรื่อง
อ่ะ
แซ่บเด้อพี่น้อง มะม่วงสดๆค่ะกรอบดี สูตรนี้ผัวมายำ <laughs> เอื้อยแล้วซื้อแหวน รู้จักกันมาโดนแล้วซ้ำเป็นหมู่กันนั่นล่ะแต่ว่าเอิ้นเราเอื้อยเพราะว่าอายุหลายกว่าน้อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่ง <chuckles>
น้อยหนึ่ง ให้สักคนเป็นเอื้อยเนาะคันสิเอิ้นว่า หมู่หรือว่า <laughs> เอิ้น มันก็สิเกินโพด เพราะว่าไอ้ แฟนพี่แบนนะ เป็นเป็นหมู่กันกับแฟนฟางค่ะก็เลยรู้จักกันมาแต่พุ่นละน่าจะเกือบสิบปีแล้วมั้งเนาะ
อืม
ใส่ได้ป่ะเนี่ย <laughs> เอาน้ำให้แน่
เอา ได้ เผ็ด เห็นบ่
แซ่บได้จ้ะแซ่บแซ่บ พอดีน้องเชลโลนั้นถามหาเล็ดน้ำพริกกันซุมื้อ
น้ำเย็นน้ำนำ
บัดนี้พี่แวนเราเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านพะวัด ตะกี้เพิ่งก็อยู่หนองพอก
มา
อยู่อำเภอหนองพอกเพิ่งย้ายมาอยู่ได้จากเดือนแล้วพี่แวน
อืมมาเดือนเมษา
อ๋อ
หรือพ่อปีละ
ใกล้แล้ว เพิ่งได้มายามกันโดนก็มาเรื่อยๆอยู่ เพราะว่าสามสองสามเดือนก่อนก็มาอยู่เนาะมาเอาอีหยัง
เอาต้น
ต้นหยัง
ต้นมันมันหานาที
โอ้ก็เป็นผักมาเนาะ
นั่น
แม่นสอนตัวนี้บ่ <laughs> ลงนี่มันเบาไปเบามา ถือว่าเนี่ย
แม่นแม่นแล้ว ที่แรกเพิ่นใส่ซอม
อืม เขาตะเบา
น้ำคำ มะม่วงคำน้ำคำ
ไปดูเต้าให้ถือถือ ถือเต้าให้จับไว้หน่อย
แซ่บ
ไป
แซ่บนอนมีมือ
อืม ผมผู้เดียวไม่แซ่บเลย
เราฉลาดปะ เอ็มาเล่นเกมปลา
เบิดบ่ซื้อแหวนก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ย
อืมบ่เบิดบ่เบิด
คือได้มาไหว
มาคัน วันธรรมดามันกับเอาแบบ วันเสาร์อาทิตย์มันจั่งคนหลาย
อืม อันผู้นี้เที่ยวมาบ่ กันยา
อืม เพราะว่าฉันลงมาหาหลายเที่ยแล้ว
โอ้
บ่ได้มาบ่เห็นกันจักเที่ยก็เลยพามา
อืม
อืม
นั่นแหละถามหาซุมื้อก็สิว่า ตะกี้เล่นไพ่นำกัน
แต่มาอยู่นี่บ่เคยได้จับเลย
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้อย่าว่าเด้ออย่าว่าเล่นไพ่อย่าว่าตำรวจเพิ่นสิมา <laughs> บ่เล่นแล้ว มันบ่คือตะกี้ ตำรวจสิจับ
พี่ทำไมไม่ได้เป็นปลาฉลามทำไมมันไม่ ไปดีกว่า
ก็เลยถามเอื้อยแล้วว่าเฮาถ่ายคลิปบ่ก็เลยว่าขอถ่ายคลิปแหน่เด้ออืมได้อยู่เท่านั้นขอเพิ่นก่อนนะย้านเพิ่นอาย
มื้อนี้เขียนคิ้วอยู่ <laughs> ถ่ายได้
แม่นบ่ ไม่ได้เขียนคิวอยู่ไทยได้ ติดต่อได้เพิ่นเฮ็ดอาหารเก่ง
ไม่ค่ะข้าวกล้องก็เฮ็ดค่ะเบิ่นเลยข้าวกล้องบ่ได้ลองเฮ็ดอยู่
พอกล้องก็เฮ็ด สลัดโลมื้อนั้นเดี๋ยวก็เปิดแบร์เดลิเวอรี่ส่งถึงที่เนาะเขตร้อยเอ็ดเขตชนบทเฮา
ขายถูกอยู่ได้ยี่สิบห้าบาท
อืมเอามาวางขายหนัง
ได้ขายได้แบบว่าแต่ว่ามันก็จักสิเฮ็ดหยังแหน่ช่วงนี้ก็สิ
มาที่ละคันมือคันมือใดม่วนๆน่ะคิดม่วนน่ะอันนี้ก็สิเอาเสื้อผ้าออกไปวางคือกัน
อ่านหนัง อืม
วางไว้ก็คิดม่วนๆคือ
เออสิเก็บร้านแล้ว
ก็สิเตรียมของมาเด้อ
เออ
ขอบคุณเด้อค่ะสำหรับการรับชมคลิปมื้อนี้เอื้อยแล้วก็อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิกลับบ้านย้านฝนตกเนาะค่ะอ่ะปิดคลิปก่อนเฮามื้อนี้มื้อหน้าจั่งพ้อกันใหม่ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมเด้ออย่าลืมกดติดตามเด้อค่ะเด้อคนมันยากกันได้แค่สามร้อยสองร้อยกว่าตัวโอ้ยเป็นแสบ
อร่อย มะม่วง น้องนัทกินมะม่วง
แมวนี่
ไหนแมวอะ แมวนี่
อะไรอ่ะก็จะเป็นสิถ่ายรูปให้โอ้กล้องถ่ายสวยแท้
ของบ่ซันมันเลยสวย
แม่หน่อย
แมวหน่อย
อืมน้อยหน่อยกันนะ
อืมกำลัง
หน่อย
เจโร่มากินบักม่วงกับน้องเร็วบักหลาบ่อยากเกบ่อยากว่าซั่น
บัดที่นี่สิเบิ่ง YouTube เด้อบัดที่เนี่ย
ปิดกล้องกันซั่น ตั้งมันด่าหน้ามันมันด่ายากดียามถ่ายคลิป